ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และ สาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณครูอ้อมคุณครูเจนนะครับที่ได้แบ่งปัน ความรู้เกี่ยวกับการดูแลปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ซึ่งถือว่า มีกลิ่นหอมและมีสีสันสวยงามต้องเป็นคนรักจริงๆถึงทุ่มเทได้ขนาดนี้ลงทุนมหาศาลในการนำมาปลูกเลี้ยงวันนี้ก็ เป็นกล้วยไม้ในตำนานความรัก
ค่ะ
ชื่อต้นอะไรฮะ
รองเท้านารี
รองเท้านารีนะอยู่หลายปีเลยสวยมาก
ถูกต้องยังอยู่
เนี่ยยังอยู่นะ
แต่ความรักก็แยกทางกันแล้ว
<laughs> อันนี้เราวงเล็บไปก็ได้เจ้ นะครับ ดูใบเขาอวบแล้วงามแล้วดอกเขาเป็นไงเอ่ย
ดอกสีเหลือง
หอมไหม
ไม่มีกลิ่นนะ
ไม่ไม่
โอ้ดอกสีเหลืองใหญ่ไหมเอ่ย
ก็ประมาณหนึ่งนิ้วประมาณนั้นเท่านิ้วโป้อะ
หนึ่งนิ้วได้เนาะอ๋อเคยเห็นดอกเขาแล้ว
ออกดอกทุกปี
ออกดอกทุกปี
โอ้เนี่ยอลังการมากเลยรองเท้านารีผมว่าเป็นเป็นเป็นกล้วยไม้ที่
ช่วงนี้ยังไม่ออกดอก ใช่
สุดยอดแล้วก็หายาก
ปลูกปลูกง่ายปลูกง่าย
ปลูกง่ายด้วยเนาะ
ปลูกง่าย
อะไรก็ง่ายหมดเพราะ
อืม
อะไรง่าย
เราปลูกจริง
มืออาชีพจริง โอเคไหม
ปลูกง่าย
นี่ครับกล้วยไม้นี่ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบครับ มาชมในคลิปนี้กันเลยนะครับตรงนี้
ต้องลงทุน
ต้องลงทุน
ต้องลงทุนต้องมีเวลาให้มันมาก
ต้องมีเวลาเขาด้วยเข้าใจธรรมชาติของเขาเนาะศึกษามาจน ชำนาญละยี่สิบปีเนาะประมาณนั้นก็ไม่ธรรมดา
เราเลี้ยงมากๆหลาย
แต่ส่วนใหญ่เราใช้ธรรมชาติเลี้ยงเราไม่ค่อย
อ่าเป็นเทวดาเลี้ยงเนาะเป็นเทวดาเลี้ยง <laughs> โอเคครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
หน้าฝนเราก็ไม่ควรเลี้ยง เราจะรดตอนหน้าร้อนนิดนึง
เยี่ยมมากเลยเอ
นี่เห็นไหม
ใบ
ถ้ามีใจรักอ่ะยังไงก็ปลูกสวย
คือ คือเงา เงาเหมือนเหมือนกระจกเหมือนมรกต ใบนะดูสะท้อนสะท้อนเป็น
นั่นแหละ
เป็นวาวๆจริงๆนี่ นี่
อันนี้ก็อยู่มายี่สิบกว่าปีแล้วนะ
นี่
อันนี้พี่พี่แยก
เนี่ยใบเขาเป็นวาวๆจริง
อืมเขาก็
เป็นเงาเงา
เขาก็จะแตกหน่อของเขาไปด้วย
ซึ่ง โอ้โหอลังการจริงๆต้องสังเกตที่ใบอันนี้คือ
อันนี้เบบี
เบบีของตระกูลช้างเนาะ
เบบี
ใช่อันนี้ช้าง
นั่นแหละ
อันนี้ช้างกระ
อันนี้เป็นตระกูลช้างไหมเอ่ย
เบบี ไม่ไม่อันนี้รองเท้านารีรองเท้านารีค่ะ
อันนี้เป็น รองเท้านารี ดูใบเนี่ยยังลายไทยสีเขียวมรกต สุดยอดจริงๆครับผม โอ้ขอดูหลังใบนิดนึงนี่ฮะหลังใต้ใบเขาจะเป็นแบบนี้ โอ้โหสุดยอดมาก โอเคครับขอบคุณมากครับผม อลังการจริงๆขอบอก โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ